ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยทุก <laughs> ทุกทุกท่านกันด้วยนะฮะพูดผิดนิดหน่อยนะฮะโอเคนะวันนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่า เออสอนนะเปลี่ยน ชื่อใน Roblox นะซึ่งไม่ใช่ชื่อทางการที่เป็น username นะซึ่ง username ก็คืออย่างที่เราเคยสอนไปนะก็คือ พัน Robux นะซึ่งอันนี้จะเป็นชื่อที่เปลี่ยนได้ฟรีแล้วมันก็จะขึ้นในเกมด้วยนะฮะ ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยไม่ใช่ชื่อจริงๆแล้วฮะแต่ว่ามันเป็น ชื่อที่เป็นชื่อรองนะฮะเป็นชื่อเล่นอะไรประมาณนั้นนะซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ฟรีๆเลยนะฮะซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนเปลี่ยนกันฮะ ซึ่งขั้นแรกนะคุณต้องไปโหลด vpn มาก่อนนะซึ่งก็เข้าไปที่ Play Store ตรงนี้นะฮะซึ่งใครๆก็รู้นะฮะโอเคนะฮะแล้วก็จากนั้นก็ search คำว่า vpn เข้าไปนะซึ่งวันนี้ผมจะใช้แอปที่มีชื่อว่านี่ฮะ Free vpn Tomato นะซึ่ง เขาไม่ได้จ่ายนะแต่ว่าผมเขาเรียกว่าเสนอหน้าอัดเองนะเพราะว่ามันใช้ได้จริงนะฮะโอเคนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากใช้แอปนี้ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะซึ่งผมจะทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้นะซึ่ง เอ่อคุณสามารถใช้แอปอื่นก็ได้นะที่มันสามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เป็นเยอรมันได้นะโอเคนะเราก็จะกดเปิดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะ มันก็จะ starting นะฮะโอเคนะฮะซึ่งมาถึงนี้นะฮะให้เรากดที่ขวาบนฮะที่มันเป็นคำว่าฟรีอยู่ขวาบนฮะสีเหลืองๆฮะแล้วก็มีรูปโลกอะไรสักอย่างอยู่นะฮะ ให้กดขวาบนไปนะฮะ และจากนั้นฮะให้คุณเลือกเซิร์ฟเวอร์เยอรมันฮะนี่ฮะธงชาติดำแดงเหลืองนะฮะเนี่ยขวาบนฮะ เป็นธงชาติเยอรมันฮะ ซึ่งผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม มันต้องเป็นธงชาติเยอรมันต้องเป็นเซิร์ฟเยอรมันนะไม่รู้ว่าทำไมต้องเยอรมันแต่ว่า Roblox เขาน่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะ มันก็เปลี่ยนได้เหมือนกันฮะโอเคนะพอเรากดมาแล้วมันก็จะบอกว่า Tomato ต้องการเชื่อมต่อ vpn นะฮะซึ่งมันก็จะเปลี่ยนเราไปอยู่ที่เยอรมันนะไปต่อเรากับเซิร์ฟเยอรมันฮะซึ่งเกิดใครเน็ตไม่แรงบอกเลยว่ามันจะ lag นะฮะค่อนข้าง lag นะฮะ แล้วก็มันค่อนข้างจะกินแบตนะแต่เราเปลี่ยนแป๊บเดียวไม่เป็นไรนะฮะ ซึ่งมันก็ปกติของ vpn อยู่แล้วนะฮะไม่ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องใส่ใจก็ได้นะฮะโอเคนะกดตกลงไปนะฮะซึ่ง มันก็จะโหลดฮะแล้วก็ขวาบนก็จะขึ้นรูป vpn นะก็คือมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งบางคนถ้าเกิดเป็นมือถือที่ คนละเวอร์ชันกันฮะมันก็จะเป็นรูปกุญแจแทนฮะรูปกุญแจแบบในภาพเมื่อกี้ที่มันเป็นในคลิปเมื่อกี้ที่เป็นรูปกุญแจนะ โอเคนะฮะซึ่ง มันก็จะบอกว่า disconnect after สองชั่วโมงอะไรของเขานะฮะซึ่งเราไม่ต้องไปใส่ใจนะฮะแล้วก็กด get later ไปนะฮะซึ่งอันล่างนะฮะ get later นะฮะแล้วเราก็ออกจากแอปไปเลยนะฮะ แล้วก็เข้าแอป Roblox ไปตามปกติเลยทั้งหมดไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ โอเคแล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่า ไอ ดี รองเราแล้วนะใน Roblox นะฮะ ซึ่ง นี่ฮะ คือตอนกลางคืนผมลองเปลี่ยน ไอ ดี หลักไปดูนะ เป็นคำว่าทอยเฉยๆนะฮะ ซึ่ง มันก็คือมันเปลี่ยนได้ เจ็ด วันต่อ หนึ่ง ครั้งนะ ซึ่งมันก็ทำให้ผมใช้ ไอ ดี หลักสาธิตไม่ได้นะ ก็คือต้องมาใช้ ไอ ดี รองนะฮะ โอเคนะ แล้วก็กดขวาล่างนะฮะ ไปที่ setting แบบตอนเปลี่ยนชื่อเลยนะฮะ แล้วก็กดเลื่อนลงมา แล้วก็ กด setting ตรงนี้นะฮะ โอเคนะ แล้วก็กด account info ข้างบนสุดเลยนะฮะ โอเคนะ เราต้องรอสักครู่หนึ่งแล้วรอมันโหลดหน้าอะไรให้เสร็จก่อนนะฮะ สักครู่นะ นี่ฮะ มันก็จะขึ้นคำว่า display name ขึ้นมาข้างบนนี้นะฮะ display name ตอนแรกถ้าเกิดเราไม่ได้เปลี่ยนอะไร มันจะเป็นขึ้นชื่อ username ของเรานะฮะ มันอยู่ข้างบน username นะฮะ อย่าสับสนนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะทำเครื่องหมายให้ดูนะฮะ ซึ่ง display name ก็คือชื่อเล่นที่เราสามารถเปลี่ยนได้ฟรีๆนะฮะ ซึ่งเราก็กด เอ่อ ดินสอกับกระดาษ ที่ข้างขวานะฮะ ตรง display name ตรงๆนะฮะ โอเคนะ กดเข้าไปนะฮะ มันก็จะ ขึ้นเป็นแบบนี้นะ ซึ่งมันเราก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อของเราได้นะ และข้างล่างมันก็จะบอกว่าคุณสามารถ เปลี่ยนชื่อได้แค่ คือทุกๆเจ็ดวันจะเปลี่ยนได้แค่ครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนเนี่ย คุณก็ต้องระวังหน่อยฮะ ซึ่ง อันนี้นะฮะ เราจะสามารถตั้งได้สูงสุดคือไม่ใช่สูงสุดนะฮะ ต่ำสุดคือต้องสามตัวขึ้นไป แต่ไม่เกินยี่สิบตัวนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมจะลองดูแล้วกันนะ ก็ Kaoxd นะฮะ ชื่อช่องเรานะฮะ เอาจริงๆมันอ่านว่า เก้า XD นะ แต่ผมชอบสะกดแบบนี้มากกว่านะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวนะ is display name unsupported โอเคนะ เดี๋ยว โอเคนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ โอเคนะ ซึ่ง เมื่อกี้ระบบมันอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ โอเคนะ ซึ่งช่างมันเถอะฮะ ก็คือเมื่อกี้ผมลองเขาเรียกว่า เก็บคีย์บอร์ดไปดูนะฮะ ย้อนกลับเนี่ย แล้วมันก็หายไปนะฮะ ซึ่งมันก็ สามารถทำให้เราไอ้นั่นได้นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอเคนะ ช่างมันเถอะฮะ เราก็เปลี่ยนได้นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมจะลองเปลี่ยนว่า Kaoxd ดูนะฮะ แล้วก็กดเซฟนะฮะ เซฟสีดำๆนะฮะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ใช่สีดำแบบนี้นะ เพราะว่า อันนี้คือผมปรับธีมดำไว้นะฮะ ก็กดเซฟฮะ ตัว S ขึ้นหน้านะฮะ นี่ฮะ ก็กดข้างซ้ายฮะ กดไปเรียบร้อยนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคนะมันก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วฮะ display name ตอนนี้นะมันก็จะเปลี่ยนเป็น Kaoxd แบบที่เราเพิ่งตั้งไปนะฮะ โอเคนะ ซึ่งเราจะก็จะไปดูตรงโปรไฟล์ของเรานะฮะ ซึ่งก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะฮะ เพราะว่ามือถือผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอเคนะ กดโปรไฟล์ตรงนี้มาดูนะฮะ เราจะลอง test กันดูนะฮะ โอเคนะฮะ นี่ฮะ มันก็จะขึ้นชื่อเขาเรียกว่า โอเค เราให้มันโหลดเสร็จก่อนฮะ มันก็จะขึ้นชื่อคำว่า Kaoxd นำหน้าก่อนนะฮะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นชื่อ username ของเรานะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ กดผิด โอเคนะ ข้างหน้าที่เป็น at เนี่ย ข้างล่าง ข้างล่างคำว่า K Kaoxd เนี่ย มันก็จะตรงนี้นะ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าชื่อ username จริงๆของเรานะ ซึ่ง display name เนี่ย มันก็คือชื่อที่เวลาเราเดินในเกมเนี่ย ถ้าเกิดมันแมปนั้นเห็นชื่อคนแบบขึ้นบนหัวได้ มันก็จะขึ้นชื่อ Kaoxd ก่อนนะฮะ แล้วก็แต่ชื่อจริงๆของเราก็ยังคงเป็นชื่อเดิมนะฮะ เป็น username เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งโอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไป เออลองเล่นใน map map ใด map หนึ่งดูนะฮะ อ๋อสักครู่นะเมื่อกี้ลืมไปนะ ก็คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะฮะ ให้เราเข้ามาในแอปนี้นะฮะ ซึ่งเราก็จะปิด vpn ไปเลยนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะฮะ เราใช้แค่ตอนเปลี่ยนก็พอนะ พอเราออกไปแล้วเนี่ย พอเราปิด vpn ไปแล้วเนี่ย มันก็จะไม่เปลี่ยนเรากลับหรืออะไรนะฮะ ซึ่งโอเคนะฮะ มันพูดอะไรของมันก็ช่างมันฮะ ก็กด no นะฮะ normal vpn ฮะ โอเคนะ เรากดกากบาทตรงใหญ่ๆตรงนี้เลยนะฮะ กดลงไปนะฮะ แล้วก็มันก็จะถามว่าเราจะ disconnect ใช่ไหม เราจะออกใช่ไหม ก็กดสีเขียวนะฮะ ออกนะฮะ ตัดการเชื่อมต่อฮะ แล้วก็โฆษณาอะไรขึ้นมาช่างมันเถอะฮะ โอเคนะฮะ ก็มันก็จะขึ้นมานะฮะว่าเราเชื่อมต่อไปกี่นาทีอะไรแบบนี้นะฮะ ก็กดสีเขียวก็ติดไปนะ เข้าใจนะฮะ โอเคนะ ซึ่งเราก็ตัดการเชื่อมต่อไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะฮะ เราเข้าไปในเกมจริงๆกันเลยนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะ ซึ่งไม่ต้องสนใจว่าต้าผมนะ ผมแต่งมั่วนะฮะ โอเคฮะ ช่างมันฮะ แล้วก็คือถ้าเกิดคนอื่นมองเรานะฮะ เรามันก็จะเห็นชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้นะฮะ ซึ่งเราก็จะดูโดยการกดเขาเรียกว่าซ้ายบนนะฮะ นี่ฮะ กดซ้ายบนดูชื่อ player นะ ซึ่งชื่อของเรานะ นี่ฮะ มันก็จะขึ้นตอนแรกนะฮะว่า Kaoxd แบบที่เราตั้งตอนแรกนะ แล้วข้างล่างเป็นชื่อจริงของเรานะ ซึ่งก็คือเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนครั้งก็ต้องรอ เจ็ด วัน แล้วก็ทำแบบขั้นตอนแรกนะ ก็คือเปิด vpn ใหม่นะฮะ โอเคนะ ซึ่งก็เป็นอันจบเขาเรียกว่าการสอนนะ ซึ่งโอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะ แล้วคอมเมนต์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ